รู้กฎหมาย คลายปัญหา เกร็ดน่ารู้รายวันจากทนายฝ้าย คลินิกกฎหมายแรงงาน และบอทน้อย อ่านให้ฟัง
Quiet Quiting ใจไปแต่กายยังอยู่ คำว่า Quiet Quiting ถ้าแปลตรงตัวคือออกไปเงียบๆ แต่ถ้าให้แปลแบบสวยงามและตรงกับประเด็นต้องขอใช้คำของคุณรวิศ หาญอุตสาหะ ที่นิยามไว้ว่าการลาออกทางใจ คือทำงานเฉพาะหน้าที่ที่กำหนดไม่เกินหน้าที่ ไม่มีจิตอาสา ทำงานให้จบจบไป ลาออกจากคนที่เคยทุ่มเท แต่ทำให้เสร็จไปวันๆ ไม่ได้ใบเตือนและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแค่นั้นพอ ซึ่ง Quiet Quiting เกิดได้หลายสาเหตุ ตัวอย่างเช่น ทำดีเสมอตัว ทำชั่วเอาไปประหาร หรือทำดีแต่ไม่โดนใจนาย ไม่เชื่อมั่นในองค์กร หรือมากมายหลายเหตุผลที่ทำให้ความรู้สึกรักและอยากทำเพื่อองค์กร มันตายลงไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่กล้าลาออก เพราะเศรษฐกิจที่บัดซบแบบนี้ทำให้ต้องทนอยู่อยู่ทนกันต่อไป Quiet Quiting ส่งผลต่อการทำงานเชิงคุณภาพอย่างมาก ด้วยสาเหตุนี้เทรนด์ Quiet Quiting จึงเป็นอีกเทรนด์ที่บริษัทและผู้บริหารสมควรจะกังวลและต้องหาทางรับมือ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะอันตรายแบบ Quiet Quiting อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในบริษัท เช่น ลดกิจกรรมบริษัทที่บังคับให้พนักงานต้องเข้าร่วม เพราะหลายคนอาจไม่ชอบกิจกรรมนั้นๆ หรือตั้งเป้าหมายการทำงานจากคุณภาพไม่ใช่การกำหนดชั่วโมงการทำงาน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะงานด้วย ลองหาแรงจูงใจต่างๆ ไม่ว่าจะด้วยรางวัลหรือให้ความชื่นชมกับพนักงานเมื่อมีโอกาสเป็นต้น Quiet Quiting เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในตลาดแรงงานขณะนี้ ว่าแต่วันนี้พวกเรามีภาวะ Quiet Quiting กันบ้างไหม?